ระวังระวังหลังนะไม่เป็นไรระวังหลัง
นานมาก
วันนี้ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้เลย ขอบคุณนะ ก็จะมีหลายคนที่เรารู้สึกว่า
ตายแล้วลูก
先把人叫来再说。
我希望文总过来了，文总过来过来。
我把你不带过来。
文总过来。
我在叫他。把文总叫过来。
สวยขึ้นข้างบนด้วยนะตอนนี้เนี่ย เออ ฝั่งนี้ไปแล้วระวังระวังอย่าเหยียบกันนะตรงนู้นอย่าเหยียบกัน
Thank you so much. Thank you. บ๊ายบายขอบคุณนะครับ กินข้าวเนี่ยแหละค่ะ Thank you so much. Bye.
เออ โอเค โอเคนะ โอเค โอเค โอ้ ยังไม่หมดนี่ แต่สัญญาก่อนห้ามเบียดกันนะ ห้ามเบียดกันไม่งั้นมันอันตรายนะคะมันจะมีแมงมุมมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้ครับ โอเค โอ้ย
โอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะผมว่าวันนี้น่าจะมี
ทุกคนยิ้มนะ โอเค หนึ่งสองสามเฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
ขอบคุณมากนะครับน่ารักมากเลยเหมือนเชียร์มวยสุดๆเอ็นครับ
ขอบคุณครับผม อย่าก่อม็อบครับอย่าก่อม็อบ
ขอบคุณมากครับ รักเหมือนกันเว้ย ไปแล้วนะเดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพครับบ๊ายบาย